2 บวก 2ได้เท่าไหร่ลูก
4ครับ
ไหมตังมา
พี่ตังหนูก็ให้พี่เมื่อวานไปหมดแล้วนี่ ไม่มีแล้ว
เอามา
ไม่มีจริงๆพี่
หนีมันเลย มึงกล้าโกหกกูใช่ไหม
พี่อย่าเอาเงินไปเลยนะ
ไป เยอะมึง
พ่ออย่าตีแม่เลยครับ
ไปไหนก็ไปไป
แต่มันเป็นค่าเทอมของลูกนะพี่
แม่ครับเราไปจากที่นี่กันเถอะครับผมไม่อยากเห็นแม่โดนตีแล้วครับ แม่ครับผมเหนื่อยแล้วครับ
เราไปหาที่พักกันนะลูก พี่คะยังมีห้องว่างอยู่ไหมคะ
มีครับ
ถ้าเราจะขอพักก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเงินให้ทีหลังจะได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ โรงแรมนี้ต้องชำระเงินก่อนถึงจะเข้าพักได้ครับ
ช่วยเห็นใจเราหน่อยนะคะตอนนี้เราไม่มีเงินติดตัวเลย
ไม่ได้ครับ
แม่ครับเรากลับบ้านกันเถอะครับ
เรายังกลับบ้านไม่ได้หรอกลูกแม่ต้องหาเงินก่อน หนูจะได้ไปเรียนหนังสือกับเพื่อนๆไง
แม่ครับแต่ว่าในเมืองนี้ผมไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ผมมีแต่แม่กับตุ๊กตาตัวนี้ครับ
ไปกันเถอะลูกไป
นะครับผมรักตุ๊กตาตัวนี้มากผมเอามาแลกกับค่าห้องได้ไหมครับ
จ้าลูก
แม่อย่าร้องไห้เลยนะครับไว้ผมโตขึ้นผมจะหาเงินมาให้แม่เองนะครับ
น้อง เอาของเล่นของน้องมาสิ ตามผมมาเลยนะครับ
ค่ะ ไปลูกไป คุณคะ นี่กุญแจห้องค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะสิลูก
ขอบคุณครับ
ครับ ไอ้หนู อ่ะ นี่ของเล่น
เดี๋ยวก่อนลูก เป็นคนต้องมีสัจจะนะ พูดคำไหนต้องเป็นคำนั้น ของเล่นนี้หนูให้น้าเขาแล้วนะ
หนู หนูพักโรงแรมน้า2 วัน ส่วนน้าก็เล่นของเล่นหนู2 วัน ถือว่าเราหายกันนะ อันนี้
ขอบคุณครับ
ไปลูกไป
คุณ
ค่ะ
พอดีโรงแรมผมยังขาดตำแหน่งแม่บ้านอยู่1 คน คุณสนใจไหมครับ
สนใจค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ